หมายแถวที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขคือมุม เก้าสิบ มีอะไรอีกขึ้นดิ่งแนวตั้ง แล้วก็อะไรอีกระยะห่างถูกไหมนะครับ แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะ เจ็ดวินะเราต้องไม่ลืม แถวที่สอง มุม เจ็ดสิบห้า องศาระยะห่าง สองจุดหก เจ็ด วิเหมือนกันนะครับ พอ เจ็ด วิเสร็จปุ๊บเราถึงเดิน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเดินเนี่ย เราก็ต้องรักษาความกว้างของสแลกแดงๆน่ะไว้ที่ สิบเอ็ด มิล เห็นไหมครับ เจ็ด วินะมันจะได้ สิบเอ็ด มิล พอสแลกเหลวสีส้มกลายเป็นสแลกแข็งสีดำเราเคาะออกปุ๊บ ปกติสแลกทั่วไปจะหนา หนึ่ง มิล เราเชื่อมไว้ สิบเอ็ด เคาะออกเหลือ สิบ มิลเป๊ะเลยนะครับอ่ะตัวนี้ยาวเลยนะครับ ฝึกหายใจให้ได้ แล้วก็ทำไมมันตรงทั้งๆที่เราไม่ต้องมาขีดเส้นชอล์กนู่นนี่นั่น เราเราเชื่อมเสร็จเราจะเห็นขอบของงานที่มาจากงานเลื่อยเนี่ยตรงเป๊ะเลย เราก็เห็นปุ๊บเราก็ดูไอ้เส้นข้างล่างเนี่ยนะครับ ขอบของสแลกร้อนสีส้มต้องขนานกับขอบงาน ไม่มีใครเห็นยกเว้นคนเชื่อม แล้วก็เลี้ยงให้เขาขนานกันไปเรื่อยๆแบบนี้เองครับ เห็นเนาะวิธีสังเกตนะครับอ่ะคราวนี้สาธิตตอนนี้ขออนุญาตอาจารย์ไม่ใส่ถุงมือนะ แต่อาจารย์รู้ว่าตรงไหนอันตรายครับอ่ะเห็นนะครับ เวลาคีบเนี่ยนะ มุม เก้าสิบ องศา แกนลวด สองจุดหก พยายามใช้มุม เก้าสิบ องศาข้างใน แต่ถ้าลวดเชื่อมเนี่ยโตขึ้นเป็น สามจุดสอง หรือ สี่จุดศูนย์ มันจะง้างยากนะครับ เราก็ใช้ เก้าสิบ องศาด้านนอก เห็นไหมครับ นี่คือมุม เก้าสิบ ถ้า vertical up มุม สี่สิบห้า องศาครับ อาจารย์ก็จะเชื่อมขึ้น ถ้าเชื่อมลงก็ สี่สิบห้า องศาลง เห็นไหมครับ overhead นะครับ เราก็จะมีร่อง overhead ให้ เห็นนะครับ ไม่ต้องไปงอลวดนะ ไอ้นั่นมันช่างโบราณแล้ว ไปเจอในอุตสาหกรรมก็ให้คุณเบรกเลยนะ เพราะคุณงอเนี่ยฟักแตกไหม แตก พอแตกเสร็จทิศทางการอาร์คก็เสีย มันจะควบคุมทิศทางไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดู โอเค เก้าสิบ นะครับ อ่ะ ไฟที่แนะนำ แนะนำเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าถึงเก้า
สี่สิบห้าถึงเก้าสิบห้า แอมป์นะครับ เราก็ปรับตรงนี้ อาจารย์ไม่เชื่อ สมมุตินะ เราไม่เชื่อเราดื้อ เอาสักเท่านี้ อ่ะ ลองดูครับ วิธีการใช้หน้ากาก เอานิ้วโป้งจับ อ่ะ ลองจับดู มือที่จับอย่าใส่ถุงมือนะครับ นะ มันจะงัดแล้วก็เนี่ยขาด โอเคนะครับ อ่ะ
หน้ากาก
อาจารย์ยืมหน่อยครับ อย่างนี้นะครับ จับแบบนี้ จากนั้นก็เอาหน้ากาก
แล้วหน้ากากอยู่ไหนยังไม่ถอดเลย
แปะบนหัว เอานิ้วโป้งชนคางตัวเอง
ไม่ หน้ากาก
เห็นนะครับ
ไม่หน้ากากมันเนี่ย
อ่าห้าม ไม่เอาแบบนี้นะ เชื่อมแบบนี้ไม่เอานะ มันบังตาคุณไม่หมดนะ คืนนี้หางตาคุณจะแดง หางตาข้างซ้ายข้างขวา วันวิธีการก็คือ ปึ๊บ นะครับ ให้แนบสนิทเลย กระแสไฟน้อยเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ฟังนะ ข้อกำหนดที่อาจารย์เชื่อมเนี่ย หนึ่งฟังเสียง ดูแสง แล้วก็ดูควันนะครับ ถ้าไฟต่ำกว่าที่กำหนดนะ จะเป็นยังไง อ่ะปิดหน้ากาก นับนับเอาลืมนับแล้ว นับให้อาจารย์ด้วยนะ
ครับ
ถ้าอาร์คเสร็จเมื่อไหร่นับเลย
หนึ่ง
หนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่หนึ่งพันห้าหนึ่งพันหกหนึ่งพันเจ็ด
สอง สาม หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ด
น่ารักน่ารัก แนวเชื่อมน่ารักแล้วก็ไม่อันตรายต่อผู้เชื่อม แต่ได้งานไหม ไม่นะครับ แนวเชื่อมไม่ได้นะครับอ่ะลองเคาะ slag ดูโมถือ วิธีเคาะ slag นะครับ
จิ้มกันเด้อ
เวลาเคาะ slag เนี่ยจะต้อง คีบชิ้นงานแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เคาะ คำถาม เราต้องการ strength หกหมื่น ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ได้ไหมนี่ ไม่ติดเห็นไหมครับ มันไม่ติดหรอก ไอ้ที่ละลายคือแกนลวดที่ไปเติมไปวางก้อน ไปวางแปะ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 บนผิวเหล็กเฉยๆนะครับอ่ะคราวนี้ อย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับ แต่มันดูแล้วไม่อาจไม่มันไม่อันตรายนะ แต่มันไม่ได้งาน ตอนนี้เราไม่เชื่อ เราไปที่เยอะๆเลยนะครับ สักร้อยยี่สิบอ่ะลองดู ฟังเสียงฟัง แสงดูแสงดูสีดูควันนะครับ โอเค ปิดหน้ากากเข้ามาใกล้ๆเซฟเข้ามาใกล้ๆอ่ะพร้อม
ไม่ ยืนที่เลยยืนที่เลย ตรงไหน หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด บอ
โอเคไหม
เละ
ใหญ่ไหม ใหญ่เกิน ควันเยอะไหม เยอะ วงขาวๆออกมากว้างไหมกว้าง เม็ดกลมๆเราเรียกว่า spatter แบบนี้พวกเราไม่เอานะ spatter ห้ามส่งอาจารย์ เพราะฉะนั้น นะครับ มันก็จะ ไม่ผ่านนะขอไม้บรรทัดคนหนึ่งครับ
กูพูดแล้วเป็น
มีใครมีไม้บรรทัด รอให้ slag เย็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ขัด อ่ะ
ใช้ว่ามือจับ
มันใหญ่ไปถูกไหมอ่ะลองวัดดู
สอง
สิบสอง โอเคไหมครับ ถ้าเกิดเราเชื่อมกระแสเยอะสิ่งที่เห็นก็คืออะไรครับยอดปลายแหลมยุบตัว เห็นไหมโมเห็นไหมข้างหลังเห็นไหมครับ มันยุบลงมันไม่กลมไม่ไม่ได้นูน เนาะอ่ะคราวนี้อาจารย์ก็เห็นแบบนี้นะครับ ผู้ตรวจรอยเชื่อมที่ดีเนี่ยนะครับเราจะต้องแนะนำช่างเชื่อมแล้ว เห็นไหมแบบนี้ต้องเพิ่มตอบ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 
เพิ่มสอง
เพิ่มกระแส เวลาเท่ากันนะเจ็ดวิเท่ากันไอ้นี่ต้องลดกระแสลงเห็นไหมครับโอเคนะคราวนี้อาจารย์จะลองตามตารางที่เขากำหนดมาอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะครับอ่ะ พร้อม ฟังเสียงนะมันจะต่างกันละ นับพร้อมกันนะครับ
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เป็นอย่างโง่
เกมไม่ได้บ่น เอจี้แบบ
เห็นไหมครับไม่ต้องวนนะปล่อยให้เป็น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ น้ำโลหะเหลวๆก็จะค่อยๆพอกขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามถ้าขอบถ้าขอบมันโชว์เส้นสักสองเส้นนั่นแสดงว่าตอนจากไปเนี่ยคุณเอียงไปอย่างเงี้ย ถ้าเส้นนั้นน่ะอยู่ทางซ้ายแสดงว่าคุณออกไปทางขวา เห็นไหมตอนนั้นมันยังไม่แข็งตัว ประมาณนี้นะ นะครับอ่ะกี่มิล สิบเป๊ะเลย นะครับ โอเคไหม เออตบมือให้อาจารย์หน่อย
ความเยอะจัด
อ้าวพูดเล่น ปัจจัยที่อาจารย์ควบคุมเมื่อกี้กระแส นะครับแล้วก็ระยะนะครับตอนนี้มาดูตัวต่อมา
นั่นแหละ
อาจารย์ไม่ปรับแล้วนะครับ
ไป
ได้แล้วคราวนี้มันเหลือระยะ
เขียมเพิ่น
อ่ะพวกเราต้องย่อตัวดูอย่างนี้ดูประมาณนี้นะ
แดง
นะครับอ่ะ
เรา
สมมุติ
คือไปใส่นั่นล่ะ
ถ้าคือบางคนก็จะมีแบบนี้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในห้องนี้ ก็จะพยายามเอาลวดเนี่ยเข้าไปจี้งานเลยนะครับระยะต่ำกว่า สองจุดหก อ่ะพร้อมนะครับ อ่ะ โอเค ต่ำกว่า สองจุดหก
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ ก็เหมือนกับเราเอาฟองเอาหลอดกาแฟไปเป่าน้ำ ปุ๊บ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 ขึ้นมาเรื่อยๆคือไอ้เจ้าเนี้ยลวดก็จะมีแรงดัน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 บ่อหลอมละลายอยู่ มันก็จะไม่กลมนะครับมันจะฟูขึ้น โอเคไหมครับเสียงก็จะเงียบเงียบกว่าปกติทั้งที่เราไม่ได้ไป เปลี่ยน วอลลุ่มเลยครับโอเคไหม นี่คือต่ำกว่าที่เขากำหนดคราวนี้ สักพักหนึ่งเราเชื่อมเราคุมตอนแรกอะได้แต่สติเราหลุด ลวดเชื่อมมันหดไปแล้วแต่เราไม่ตามลงไปมันห่างออกห่างออกแบบนี้ก็มีอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในห้อง ใครเจอแบบนี้บ้าง ดูยังไงอย่างที่โมบอกไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่ก็สังเกตแสงที่ผ่านกระจกคุณมันสว่าง มันเริ่มสว่างขึ้นแล้ว เมื่อกี้เนี่ยไอเนี่ย สว่างนิดเดียว คราวนี้ถ้าเกิดอาจารย์ไม่ตามลงไปนะครับไม่ตามลงไป แสงก็จะเป็นไงครับ สว่างขึ้นควันจะเยอะขึ้นไหม ควันจะเยอะขึ้นแล้วก็เสียงก็จะดังขึ้น มันก็เหมือนกับเอ้างั้นอาจารย์แสดงว่ามีคนไปปรับโวลุ่มผมเหรอ มันจะคล้ายๆกับเราเชื่อมกระแสสูง โอเคไหมนะครับอ่ะดู ถ้าระยะห่างเกินไปเราไม่เติมจะเป็นยังไง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เห็นไหมมันห่างเสร็จมันก็จะ ไฟจากบวกไปลบก็จะขาดออกจากกัน เห็นไหมครับจังหวะนี้เราก็จะตามลงไปพอตามลงไปมันไปกระแทกบ่อหลอม รอยก็จะปรากฏให้อาจารย์เห็นอีกก็ถูกหักคะแนน โอเคไหมอ่ะมาดูซิครับพอดีเป็นยังไงนับพร้อมกันนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ประมาณนี้นะเอาประมาณนี้ ถ้าไม่ได้เท่านี้ก็ ไม่ต้องมาเป็นลูกศิษย์กันเลย แบบอาจารย์ประสาทชอบพูดอะนะอ่ะ โอเคไหมครับ อันที่หนึ่งพวกเราซ้อมแล้วนะครับมาดูต่อไปนะคราวนี้อาจารย์ต้องขอถึงมือละ นะเราจะเดินแนวยาว ขอข้างขวา สองจุดหก นะครับแล้วก็ระบบหายใจต้องดีคราวนี้วิธีการอาจารย์อาจารย์ต้องกางขาแล้วนะครับมุมเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะมุมเจ็ดสิบห้า ลวดเชื่อมต้องอยู่กับขนานไปกับชิ้นงาน เห็นไหมครับแล้วก็ยกขึ้นมาเจ็ดสิบห้าสมมุติอาจารย์เชื่อมมุมนี้ นะครับเชื่อมเสร็จปุ๊บอาร์คปุ๊บแล้วก็นับนะครับแล้วก็ย่อตัวลง จนกว่าจะสุดสามสิบสามมิลลิเมตรอย่างที่สนุกถามอาจารย์เมื่อเช้าแค่นี้เอง สุดท้ายรอยเชื่อมสุดท้ายเราจะต้องปิดไม่ให้มันแบนลง ไม่ให้มันแบนตรงเนี้ย ตรงปลายเนี่ยไม่ให้แบนเทคนิคของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะต้องกลับเข้าไปเติมนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งขึ้นอยู่กับระยะตอนนั้นน่ะความสูงคุณได้ยังนะครับ นะเติมตอนที่สแลบกำลังจะดำนะครับโอเคไหมกำลังจะแบบสีส้ม กลายไปเป็นสแลกดำเราก็จะจี้ตรงนี้สามครั้งห้ามเปิดหน้ากากนะจังหวะนี้ นะครับอาจารย์จะบอกอยู่โอเคพร้อม แถวที่สองมุมเจ็ดสิบห้านะครับ สิบมิลนะเราจะนับ ถึงเจ็ดวิ ถึงเจ็ดวินะครับแล้วค่อยเดิน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เห็นไหม ความหมายก็คืออาจารย์เนี่ยสร้างวงกลมวงแรก นับเจ็ดวิแล้วก็เคลื่อนไปช้าๆแล้วก็เลี้ยงให้มันโตเท่ากันนะครับไปเรื่อยๆช้าๆแค่นี้เอง เสร็จแล้วอาจารย์จะปิดงานอาจารย์ก็จะวนนิดนึงแล้วก็ยกออกแล้วก็กลับไปเติม ตาคุณจะเห็นว่ามันยังแบนอยู่ก็กลับเข้าไปซ้ำ โอเคไหมครับนะประมาณนี้ มันก็จะคล้ายๆกับวงกลมซ้อนวงกลมเป็นเกล็ดละเอียด เห็นไหมอย่ากระชาก ห้ามกระชากนะครับ มาเคาะดู อะไรโม จะถอนแล้วเหรอวิชานี้
ไปสามโล ไปสามไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ งานจวด ไม่ได้ ไม่รู้ล่ะ
โอเคไหมครับ
ต้องกระเดาแมงเลยต่อไป เนี่ย
อย่าไปจุ่มน้ำนะอ่ะ แถวที่สองก็จะประมาณนี้
เอามือจับ
ได้ไหม
ไหนขอดู ตั้ง
เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเชื่อมตรงนี้นะเว้นตรงกลางไว้นะครับแล้วก็เชื่อม อันที่สามก็ยาวเลย ตอนนี้อาจารย์ถามหน่อยเวลาเราเชื่อมต่อเนื่องเราอยากเสร็จ นะครับความร้อนสะสมไหม
สะสมครับ
สะสมก็เหมือนกับเราใช้กระแสเยอะเกินไปอีก มันต้องสลับกับเพื่อน เข้าใจนะครับต้องสลับกับเพื่อนทำงาน งานเราจะได้ไม่ร้อนมากความร้อนสะสมเยอะๆรอยเชื่อมจะแบนทั้งๆที่ปัจจัยต่างๆเราครบหมดแล้ว โอเคไหมครับห้ามเอางานไปจุ่มน้ำเนาะงานจะกลับไปเป็นแทนที่มันจะอุ่นเชื่อมง่ายก็กลับไปเป็นอุณหภูมิห้องอีกเป็นสนิมเร็วขึ้นอีก โอเคไหมครับอ้าวใครมีคำถามไหม ใครถามเร็วพี่มีคำถามอะไร
นี่ครับ
ผมจะทำได้ไหมครับ